เอาละครับตอนนี้ก็ถึงที่สุดท้ายแล้วที่เราจะมาแปลงโฉมรถให้เราดูสวยมากขึ้นเพราะว่ารถผมเนี่ยก็สกปรกเหมือนกันเพราะว่าวันๆใช้แต่งาน ก็ที่นี่ก็คือ N Square ครับก็อยู่ปากทางพญาใต้ซ้ายมือครับก็จะเห็นร้านสีเขียวโดดเด่นเลยทีเดียวตอนนี้รถผมก็ เอาไปให้ชำระร่างกายอาบน้ำอาบท่า เอาละครับตอนนี้รถผมก็กำลังจะล้าง ดูให้สะอาดแล้วก็ดูดฝุ่นให้มันเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้ผมอยู่กับ เลขาผู้จัดการของ N Square สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำชื่อหน่อยครับ
ชื่อนี้ค่ะ
เรียกพี่นี้นะพี่นี้ร้าน N Square นี่เปิดมานานยัง
ตอนนี้ยังเปิดได้ประมาณ2 เดือนนะคะ
เปิดมา2 เดือนเป็นไงลูกค้าเปิดหน้าฝนอย่างเงี้ยลูกค้าเข้ามาไหม
ก็โอเคอะค่ะ ยิ่งแดดกลับมาก็
ไม่ว่าเอามาทำ ล้างรถให้สะอาดเอี่ยมออกไปแล้วฝนตก
อ๋อก็ถ้าสมมุติว่าเป็นสมาชิกเป็น member ของทางร้านค่ะทางเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือสามารถนำรถกลับเข้ามาล้างได้ใหม่ เราจะทำการล้างให้ใหม่ให้อะค่ะ
โหถ้าเกิดฝนตก
ใช่ค่ะถ้าเป็น member นะคะ
member ด้วยต้องเป็น
ใช่
member สมาชิก VIP
ใช่
แล้วที่ N Square เนี่ย มีล้างรถอย่างเดียวเหรอครับหรือว่ามีอะไรอีก
Car Care เราเน้นเรื่องการขจัดคราบเคลือบสีรถดูแลสีรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีแค่นี้
ก็ดูแลครบวงจรเกี่ยวกับ รถทั้งภายในแล้วก็ภายนอกอะค่ะ
ดูให้สวยงาม
ใช่ค่ะทั้งหมด
ถ้าเกิดใครรถสกปรกเลอะเทอะที่นี่ก็สามารถทำให้รถเราเอี่ยมอ่องไปได้เลยทีเดียวแล้วก็ไปรับสาวๆนี่ก็ไม่ได้น้อยหน้าอะไรทีเดียว ถามเลยมาราคาแพงไหม
ราคาแพงไหม จริงๆต้องยอมรับว่าที่นี่ราคาสูงกว่าที่อื่นนะคะแต่เราใช้อุปกรณ์แล้วก็ทุกอย่าง
คุณภาพ
ใช่ค่ะ
เราเอาคุณภาพมาก่อนราคาก็เลยสูงตาม
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
แล้วตอนนี้ที่เรานั่งอยู่นี่คือโซนระหว่างที่ลูกค้ารอใช่ไหม
ใช่ค่ะตรงนี้เป็นโซนสำหรับลูกค้ารอ
ทำให้แบบตกแต่งนั่งแบบสบายๆแล้วก็ข้างในก็มีอะไรบ้างครับข้างใน
ใช่ ข้างในก็จะมี มีอินเทอร์เน็ตให้ลูกค้าได้เล่นแล้วก็มีทีวีมี อนาคตจะเป็นร้านกาแฟค่ะขายเค้กขายกาแฟด้วย
อ๋อถ้าเกิดมาเป็นครอบครัวระหว่างที่เรารอที่รถเราล้างอยู่เนี่ยเราก็มานั่งดื่มนั่งกินอะไรนั่งเล่นได้ รถแต่ละคันที่เข้ามาเนี่ยไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นเลยที่ผมที่แบบเพื่อนๆเขาพูดให้ฟังเนี่ยคือเอารถมาล้างแต่ลืมทรัพย์สินที่มีค่าอยู่ข้างในรถ นั่นคือ
อ๋อ
พอกลับมาไม่เห็นก็จะทะเลาะกับ ร้านนั้นละ
อ๋อ
แล้วมันก็จะไม่เห็นแล้วที่นี่เป็นยังไงบ้างมี
ตั้งแต่เปิดมาที่นี่ยังไม่เคยมีปัญหาเรื่องสินค้า
นะ
ของลูกค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยสูญหายอะค่ะยังไม่มีเลย
แต่ก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าเป็นความบกพร่องของเจ้าของรถเองเนาะถ้าเกิดเราแบบเอาของที่มีค่าไว้ในรถเนี่ย
ใช่ จริงๆที่นี่เราจะเน้นเลยอะค่ะว่าถ้าเป็นของของลูกค้า
ใคร อ่า
ก็คือห้ามหยิบออกมาโดยพลการหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยโดยเด็ดขาดอะค่ะ
แต่ก่อนผมก็ไปร้านร้านหนึ่งอ่ะแล้วก็ลืมแฟนไว้ทุกวันนี้ยังหาไม่เจอ <laughs> ไม่รู้ว่าอยู่ไหนรถผมนี่ต้องเอี่ยมเลยใช่ไหมออกไปนี่แบบสาวๆนี่มองแบบปิ๊งปิ๊งเลยใช่ไหม
ได้ ได้
ได้แหมเอ็นสแควร์นี่จัดให้อยู่แล้วครับ เอาละครับพี่นิกเมื่อกี้เราเห็นภาพบรรยากาศแหมเหมือนกับอยู่แบบเมืองนอกเลยหิมะเกาะกันเต็มเลยทีเดียวนั่นคือโฟม
ใช่ค่ะ
มีเฉพาะที่เอ็นสแควร์ที่เดียวหรือยังไง ใช่ไหม
อือันนี้ต้องแล้วแต่ car care ค่ะ
อ๋อแต่นี่คือสูตรของเราเอง
ทางเราแต่ ใช่ค่ะส่วนของเราเราใช้โฟม
และอันดับต่อไปคือล้างรถเสร็จแล้ว เช็ดรถให้สะอาดแล้วยังไงต่อ
อันนี้คือเราจะให้ดู แพ็กเกจการขัดเคลือบสีรถของทาง car care เราอะค่ะ
แพ็กเกจการขัดเคลือบสีรถของ
ใช่ค่ะ
N Square
อันนี้จะเป็นสเปรย์สำหรับใช้คู่กับดินน้ำมันของทางร้านเราอะค่ะคือเราจะใช้สเปรย์ตัวเนี้ยแล้วก็ใช้ดินน้ำมันตัวเนี้ยลงเก็บขจัดคราบเคลือบแรก
ดินน้ำมันตัวนี้ไหนขอจับดูหน่อยนี่คือดินน้ำมันทั่วๆไปอย่างที่เด็กๆเล่นปะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่คนละอย่าง
ใช่ค่ะเป็นดินน้ำมันสำหรับใช้ขจัดคราบของรถยนต์นะคะ
อ๋อเก็บอะไรมันมีคุณสมบัติยังไง
เก็บพวก มันจะช่วยทำให้
อย่างเงี้ย
ความเพิ่มความลื่นของรถอะค่ะ
อย่างนี้แหละครับ ถูกปะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เวลาที่เราลูบรถไปแล้วแล้วรถมันจะมีรอยสักๆอะค่ะตัว
เหมือนติดน้ำมันติดอะไรสักอย่าง
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นตัวเก็บคราบรอบแรกเช็ดน้ำให้แห้งค่ะแล้วก็เราจะไปเลนหน้าคือลงน้ำยาขจัดคราบกับเคลือบสี
อ๋อตอนนี้จะช่วยได้ เห็นไหมน่ะรถผมยิ้มเลยทีเดียว <laughs> โอเค เอาล่ะพี่นิกตอนนี้เราย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ฝั่งนี้แล้วอันนี้คือต่อไป
อันนี้คือเป็นส่วนของการทำความสะอาดภายในอะค่ะแล้วก็ไล่น้ำออกจากรถ
เป็นขั้นตอนสุดท้ายหรือไม่
เป็นขั้นตอนก่อนที่จะลงน้ำยาขจัดคราบกับเคลือบสีอะค่ะ
อ๋อนี่คือพนักงานของ N Square
ใช่ค่ะ
จะมีชุดฟอร์มให้ใส่ไม่รู้ว่าเป็นพนักงานที่นี่ เอาละครับพี่นิกตอนนี้รถผมนี่ก็แหมเอี่ยมอ่องอรไทยเลยทีเดียวแล้วก็ดู แต่ละขั้นตอนเนี่ยมันเป็น มาตรฐานเลยนะทีเดียวของ N Square นี้ใช่ป่ะเป็นอย่างนี้ตลอดทุกๆคันเลยใช่ป่ะครับหรือยังไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทุกคันค่ะสำหรับรถทุกคัน
ไม่ว่าจะเป็นการเคลือบสีรถหรือการล้างรถก็จะมีบุคลากรสวยๆหล่อๆยืนอยู่ข้างหลังนี่ครับก็มาคอยให้บริการแบบถึงอกถึงใจเลยทีเดียวรถเราเนี่ยนี่ล่าเริงเลยทีเดียวเอาละครับตอนนี้ท้ายรายการแล้วคุณนิกมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านบ้างครับ
ลองเข้ามาใช้บริการดูสักครั้งหนึ่ง ชอบไม่ชอบมีอะไรให้แก้ไขติชมยังไงก็บอกได้เพราะว่าเรายังใหม่อยู่อะค่ะ
ถ้าเกิด ได้ตอนนี้ฝนตก ติดฝุ่นเยอะแยะก็แวะเข้ามาที่ N Square ปากทางพญาใต้ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
มาก็จะมี บุคลากรมาคอยต้อนรับให้เป็นอย่างดีแล้วรถคุณเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยก็จะใสสะอาดสวยสะอาดเหมือนกัน
ค่ะ
ไม่มีรอยขูดขีดให้ได้เห็น
แน่นอนค่ะแน่นอนค่ะ
<laughs> จริงไหมเนี่ย นี่พูดจริงเหรอ
ค่ะ
พูดจริง โอเค ฝากเบอร์โทรหน่อยถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะมาแล้วสอบถาม
เอ่
อะไรโปรโมชั่นต่างๆ
อ 038488181ค่ะ
มีเบอร์เดียว
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องรถ อยากจะสีรถถลอกสีอะไรโทรมาสอบถามก่อนได้ที่จะเอารถมาทำใช่ไหมแล้วก็เส้นทางก็จะหาไม่ยากอย่างที่ผมบอกว่าอยู่ปากทางพญาใต้ซ้ายมือป้ายสีเขียวนี่แบบเห็นแบบเด่นๆเลยทีเดียวโอเควันนี้ผมต้องขอบคุณคุณนิกมากนะครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ใช่ ดีค่ะ
แล้วก็ขอบคุณพนักงานทุกท่านที่ดูแลรถผมเป็นอย่างดีขอบคุณครับ วันนี้รถผมเนี่ยก็ใหม่กิ๊กเลยพร้อมที่จะรับสาวพร้อมที่จะไปเที่ยวไม่อายใครด้วย
ค่ะ
อยากจะมีรถสวยแบบนี้ป้ายแดงให้ป้ายแดงขึ้นอีกต้องมาที่ N Square ปากทางพญาใต้ครับสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
ค่ะ